สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับเติ้ล Dump truck ครับหรือช่อง YouTube รถดั้มซิ่งเติ้ล Dump truck ครับนี่แต่เช้าครับวันนี้ครับ วิ่งใกล้ๆหน้างานเที่ยวนะราคาเต็มครับอยู่ฝั่งปอนครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยครับสวยงามมากครับแสงยามเช้าโอ้โห วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะ 18 มกราคมปี 2565 นะครับนี่ ครับอยู่กับเจ้ามาร์ค เจ้าคุณปูนะ มาร์คทูครับ120อ่ะเนี่ย104เจ้ามาร์คทูนะ เมื่อคืนก็ ครับกี่คันครับ มี2คันนะ เจ้ามาร์คทูคันส่วนคันนั้นเป็นเจ้ามาร์คทูคันนะ SK 045ครับนู่นไปเทตรงนู้นนะเทตรงนู้น ประมาณ100 เมตรออก เที่ยวราคาเต็มเลย ย่นๆกันไปครับ ครั้งแรกนี่ว่าราคาปากบ่อเนี่ยได้ราคาเต็มนะครับ สบายเลยครับงานนี้ กินหมูกินหมูไปแล้ว <laughs> เจ้าเฟียครับ ลุกขุดแต่เช้า ตื่นเช้านอนดึกนะ ในหน้ามาแล้ว ในหน้าเรารู้งานนะ ก็มาแต่เช้าเลย มาแจกตัวแจกตัว มาสั่งการแล้วครับ โอ้ เอ้ยปองกำลังเช็ครถนะ ช่างปอนช่างปอนเขามาเจาะบาดาลตอนไหนเนี่ย <laughs> เฮ้ยกำลังนอนหลับสบายครับเสียงรถรีบลุกเลย ส่วนเจ้าแป๊กนี่เหมือนเดิมครับขาประจำครับ พระอาทิตย์ครับ แยงตานะ สวยงามมากครับแสงพระอาทิตย์ เนาะเต็มแล้ว